สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว ขอทานออลลี่หนึ่ง ใช่แล้ววันนี้หลังจากที่เมื่อวานกูได้ ผลปีศาจผลบารี่ไปกูก็ได้เปลี่ยนผลเป็นผล love เสร็จแล้วมันไม่ได้ใจเว้ยเฮ้ยมึงต้องมาให้ผลกูแล้วมึงต้องมาให้ผลกูแล้วเฮ้ยแป๊บหนึ่งคำสั่ง พลังขอทาน Give me devil fruit Give me devil fruit เลยเอ้ยไม่ต้องทิ้งแม่งให้กูเลยเอาไม่ใช่แม่งไม่ได้ให้เฮ้ยให้กูมาว่าไม่ผลเดิมดีกว่าไอ้สัส เออ กูใช้อยู่แล้วไอ้ชาย เฮ้ยกูใช้อยู่แล้วนี่เออกูแดกก็ได้เอ้ยกูแดกรอบสอง กูกินรอบสอง อร่อย อร่อยเลย เดี๋ยวเราจะก๊อปคำนี้ไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ PLS แล้วก็ ก๊อปไว้กด C เราจะได้สแปม <laughs> เอาไม่ใช่ โอเควันนี้เรามี challenge อยู่ว่าเราจะไปเกาะ2ซึ่งมันอีก10เวล แต่ถ้าเราไปเกาะ2เสร็จแล้วเราจะไม่สามารถมาเกาะแรกได้เอาง่ายๆคือกูขี้เกียจ ให้เราทำการฟาร์มไปเลยเว้ยอันนั้นมันไม่เกิดรอแป๊บหนึ่งเว้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ยยิงไปปิ้ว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 เออแตกเลยหล่อเท่ เป็นไงพลังเลิฟเลิฟเว้ยโอ้โหเลิฟมันแข็งแกร่งแบบกล้ามเป็นมัดมัดไอสัตว์นี่กูมีดาบด้วยดาบ spinner ไอสัตว์ชื่อดาบนี่มันเหมือนของเล่นมากเลย <laughs> spinner ไม่มันชื่อว่าทาชิเออ เศร้าอ่ะกูยังสุ่มผลไม่ได้อยากได้ผลมั่วมาเลยนี่นายน่ะขอผลปีศาจได้ไหมเดี๋ยวเราต้องดูก่อนใครค่าหัวเยอะที่สุดไม่ใช่ไอ้ที่นี่ไอ้นี่เพิ่งเข้าหัวอันดับ2ต้องไอ้นี่ แกอยู่ไหนฉันจะขอผลปีศาจแก ไม่ใช่ โอเคเราจะฟาร์มถึงเวล50ก่อนแล้วกันเนาะเราจะได้ไปขอผลง่ายๆนะฟรึบไปฟรึบแตกโอเค magma fruit พีเฮ้ยมึงขอทานเหรอมึงขอทานแย่งกูรับไม่ได้เฮ้ยมึงต้องดูกูด้วยเฮ้ย Give me devil fruit please โอ้โห ตลอดเฮ้จริงๆกู เดี๋ยวนะมันเอาจริงซื้อได้นะ แต่เราไม่ซื้อเราขอทาน เราขอทาน เอ้ยไหนมีผลอะไรดีๆบ้างมีบูด้า dark ใส่โลเกีย dark ใส่โลเกีย เอ๊ะไม่พอ แก๊สร้อยพันหมื่นแสนละโอ้โห gem พอแต่ตังค์บ่พอไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเว้ยกูขอทานกูขอทาน เฮ้ยมึงทิ้งผลปีศาจให้กูหน่อยดิมึงไม่มีใครทิ้งให้กูหน่อยกูขอทานออลลี่เลยเนี่ย ชื่อกูศาสตร์จะดีแท้ๆ ไม่มีใครมาให้ผลกูเลยกูเศร้าใจว่ะโอเคเราจะฟาร์ม ตอนนี้เป็นตอนเช้าอยู่เนาะ48 ชั่วโมงของเราต้องเริ่มฟาร์มแล้วเราต้องเริ่มออกไปจนภัยไปเกาะอื่นได้แล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเขาเนาะไอสัตว์อ่ะอัพเวลก่อน เฮ้ยขอทาน only ไม่มีใครให้กูขอเฮ้ยนี่ เฮ้ยขอทาน only มาหาพวกมึงแล้วขอผลหน่อยครับผม รอแป๊บหนึ่งกูขอตบอีกสักตัว โอ๊ยโอ๊ยเอิกเอิกเจ็บเจ็บ นี่ไง ไหนให้เอ้ยกูขอผลมึงบอกฮะมันไม่ใช่เพื่อน How you get here ฮะ เอ้ยเพื่อนมึงมีผลปีศาจไหมเพื่อนไม่มีเหรอ thank you มีใครมีผลปีศาจไหมครับผมคือเวล50ไม่ได้เหรอแบบ50สุ่มได้อะ100มันเยอะเกินไปไหม100มันเยอะเกินไป ไก่น้อยไม่ถูกใจสิ่งนี้เฮียไก่น้อยไม่ถูกใจสิ่งนี้ ถึงจะมีโค้ดแค่ไหนแต่กูก็ไม่ได้มีผลที่ดีๆโอ้โหเศร้าเลยกู โอเคเราจะไม่พูดพร่ำให้เสียเวลาและเสียเวลาเราจะฟาร์มไอ้ตรงนี้ให้จนกว่าจะได้ชัยไปเลยเอาง่ายจนกว่าจะเวล50แล้วเราจะกลับมาทำตามสัญญาขา นี่ไม่อยากจะโม้หลังจากที่กูไปเขียนขอทานประมาณ20ปีเว้ยโหเนี่ยไปเขียนขอทานมาประมาณ20ปีกูก็ได้ผลน้ำแข็งที่เป็นสายโลเกียตบมือ ไอ้แม่งดีใจเว้ยได้ผลสายโลเกียมาไอ้เหี้ยไปขอทานแล้วสำเร็จ ไอสัตว์ใช้ step ขอทานนี่มันดีจริงๆไอสัตว์รหัสทำกับรหัสหลักไม่ได้นะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนด่า ต้องทำกับรหัสรองไว้ไม่มีใครรู้ว่ารหัสรองเราเป็นใคร มา ก็พอได้ผลปีศาจเสร็จแล้วเราก็เวล50เนาะพอเวล50เราก็มาเกาะนี้เว้ย พอมาเกาะนี้เสร็จเราก็ต้องฟาร์มเวล วันนี้ตอนนี้แม่งก็ยังไม่มืดเลยอะโอ้โหทำไมมัน มืดช้าช้าไอ้เหี้ยปิ้ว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  ปิ้วโอเค มันยังไม่มืดเลยไอ้เหี้ยยังไม่ข้ามวันเลยกูเศร้าเลย แต่ไม่เป็นไรเว้ยเราจะฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆเอาจริงตรงนี้มันได้เวลน้อยกว่าไอ้ตรงบอสตัวที่แล้วนะแต่เราจะมาเพราะว่าอะไรเพราะตรงนู้นแม่งมีสงครามกันแล้วนะตอนกูได้ผลเสร็จไอ้เหี้ย กูเลยไม่มีคลิปได้ถ่ายไงล่ะเพราะแม่งมีสงครามมันเกิดขึ้นถามว่าทำไมไม่อยู่ใน safe zone กูอยู่แล้วเว้ยแม่งก็อยู่ไม่ได้ แม่งน่าสงสารมากเลยไอ้เหี้ยอยู่ใน safe zone แม่งยังเกือบโดนลูกหลงอ่ะ ช่างน่าสงสารไอ้เหี้ยคือกูต้องมาฟาร์มเวลไงแล้ว skill มันไม่ถึงบอสเนี่ยกูต้องเดินเข้าไปแล้วถ้าเดินปุ๊บแม่งตายห่าปั๊บเลย เอาง่ายๆก็คือกูไม่มีได้สิทธิ์ได้ถ่ายแต่กูถ่ายรูปมาเว้ยไม่ต้องห่วงกูถ่ายปกคลิปมาแล้วหล่อเท่จริงๆโอเคที่เหลือก็มีอย่างเดียวก็คือการฟาร์มให้แม่งเวลถึง70ในการไปตบบอสที่มีชื่อว่าบากี้โด วันนี้เราจะเอาแค่ประมาณเกาะเดียวพอนะเอาถึงบากี้พอเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นต่อนอกรอบเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงกูนะ <laughs> ไม่ต้องห่วงกูกูจะไปเล่นจะเล่นต่อนอกรอบจนกว่าจะไปถึงเกาะใหม่เสร็จแล้วเราก็จะอัดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ปิ้วปิ้วปิ้ว แล้วคราวหน้าถ้าเราสุ่มผลได้เราอาจจะเอามาแจกคนอื่นด้วยนะเพราะว่าคนอื่นเขาแจกเราแล้วไงแต่ถ้าเป็นผลสีแดงกูก็แดกเหมือนกันนะ ตอนนี้ผลที่กูอยากได้ก็คือผลแก๊สซึ่งแม่งแข็งแกร่งมากน่าจะมี น่าจะเก็บตังค์ซื้อหรือไม่ก็สุ่มใช้เพชรอะนะ โอเคฟาร์มเวลแบบนี้ต่อไปเนาะได้ทีละสี่นี่กูอัพน้ำแข็งหมดเลยนะไอ้สัส ไม่อัพอย่างอื่นนอกจากน้ำแข็งไอ้เหี้ย อยากกินน้ำแข็งใส่ครับกูเลยต้องอัพน้ำแข็งโอ้โหใช่แล้วเนี่ยไม่น่าใช่นะ ปึ้งไป กด E ถ้าเห็นภาพกากแบบนี้ไม่ต้องสงสัยครับผมกูปรับ low ไอ้เหี้ย low mode ไม่งั้นกูกระตุกตายห่าไอ้เหี้ย โอเคฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆตอนนี้อีก6อีก8เวล ประมาณ8เวลเราก็จะได้แล้วเราจะได้ไปสู้กับบากีแล้ว เดี๋ยวเราจะทำให้ไม่เสียเวลามากในการเราจะตัดต่อเลยแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลาและเสียเวลาอูรา หลังจากที่เราฟาร์มมาอย่างยาวนานเว้ยเราก็มาถึงบากี้แล้วเว้ย แต่เวลานี่แม่งช่างน่าเศร้าไอ้เหี้ยแม่งยังเช้าอยู่เลย นี่คือวันที่2แล้วใครทักมาเอาผลคิงพีทไหมกูมีแล้ว <laughs> กูมีแล้วเว้ยไม่ต้องทักมาเฮ้ยขอทานออลลี่แม่งมีแล้วขอทานออลลี่แม่งหล่อเท่มันมีอยู่แล้วเว้ยหล่อเท่จริงๆกูจนได้ขอทานจนได้ผลมาไอ้เหี้ย มันหล่อเท่ไงกูเนี่ยหล่อเท่ ขอทานจะได้ผลแรมาเนี่ย นะ โอเคมาเราบอกเขาไปเลยว่าเรามีผลแล้ว โอเคนะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันที่2หรือวันที่1วะ วันที่1แหละมองเงี้ยน่าจะวันที่1แหละยิงไป ปิ้ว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 มันยังไม่วันที่2วันที่2น่าจะ กูเดาว่าน่าจะมืดเลยอ่ะไอ้เหี้ย น่าจะแบบมืดมืดคือมืดของกูเนี่ยแหละ6 โมงกันเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> นะนี่6 โมงแล้วไอสัตว์จะมืดยังวะเฮ้ยมึงมืดเร็วๆดิกูจะได้ปิดคิว <laughs> เฮ้ยกูสั่งเวลาได้ไอ้เหี้ยมืดเร็วๆดิไอ้เหี้ยในเกมเนี่ยมืดเร็วๆนะ โอเคเรารับ quest ไปเรื่อยๆแล้วก็ฆ่ามอนไปเรื่อยๆไป แล้วเราก็จะหล่อเท่ หล่อเท่ในแบบของเราเองนี่ มา ปิ้ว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  เอ๊ะเราต้องเนี่ยได้น้ำแข็งมานี่รู้สึกดี ไอสัตว์ได้น้ำแข็งมาอวดใหญ่เลยกู หล่อเท่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปดูเกาะมารีนก่อนไหมอีก4เวลเราไปดูว่ามัน เวลต่อไปต้องใช้เวลเท่าไหร่ ปิ้ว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 แต่มารีนเป็นจุดหนึ่งในจุดที่ฟาร์มยากใช้ได้นะสำหรับผู้เล่นเวล1ถึงเวล1000เนี่ย ยากไหมกูคิดว่ายากอยู่นะเพราะว่า มันมอนมันเยอะมากตรงนั้นอ่ะไอ้เหี้ยแม่งส่วนใหญ่แม่งไม่ค่อยมีบอสไอ้เหี้ยแม่งมีแต่มอนมันมีบอสตัวเดียวอ่ะ มันยากเว้ยมันยากสำหรับกูยากกูไม่ได้ใช้แก๊สมันยาก ไม่ได้ใช้แก๊สเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งไม่ได้ใช้แก๊สแล้วแม่งยาก โอเค88แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมตัวแรกเป็น SSS เหรอเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ยมันจะมืดแล้วเฮ้ยกูดีใจเว้ยมืดแล้ว เฮ้ยกูดีใจนี่มืดแล้ว อีกแค่เวลเดียว เราก็จะไปแล้วไปสบายไม่ใช่ นี่มันมืดแล้ว มองท้องฟ้าไว้มองท้องฟ้าไว้ว่านี่คือค่ำคืนแห่งความเงียบเหงาว่ายังไงก็ไม่มีใครเอามึง ไอสัตว์น่าสงสารเลย ปิ๊บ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  แตกโอเคไปแล้วไปได้แล้วเย่ไปกด E ไปสเก็ตแบบหล่อเท่ เป็นไงกระโดดไปหล่อเท่กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป เพิ่มความเร็วได้ไหม ไอ skill up ผลนี่มันทำให้เร็วขึ้นไหมไม่น่าจะเร็วขึ้นนะ ไอสัตว์คนอื่นทำ48ชั่วโมงนี่เขาไม่ตัดอ่ะเขาแค่เพิ่มความเร็วนี่กูตัด <laughs> ไม่ตรงคอนเซ็ปต์ซะเลย <laughs> ชีวิตกูน่าเศร้าแต่ว่า อันนี้เวลอะไรครับผมเวลอะไรครับ101โอเคเราต้องไปฟาร์มอีก10เวลอันนี้เผื่อให้แน่ใจ โอเคอีก10เวลจริง ขอเช็คระยะกูขอเช็คระยะเพื่อความมั่นใจ คือคอมมันเดี๋ยวนะ เอามีกัปตันตัวเดียวเหรอ ไอ้ยุคสมัยมันเปลี่ยนเว้ยเมื่อก่อนแม่ง มีแบบ ขับทานหลายตัวเลยไอ้เหี้ยยุคสมัยเขาเปลี่ยนไปแล้วยุคสมัยเกมนี้เปลี่ยนไปแล้วบัคคาน่าเนี่ยเราจมปักกับอดีตเนี่ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวเรามาซื้อโซด้วยแล้วกันเนาะโซหรือแกปโป้เนี่ยแหละมันคือแกปโป้ไหมไอ้โซ นี่มันจะได้เพิ่ม 50,000 โอเค ปิ้งเรียบร้อยครับผม กด F เพื่อโซ โอเคเรามาฟาร์มต่อให้เสร็จๆไปนะนี่ก็ค่ำคืนแห่งความเงียบเหงาแล้ว มาเดี๋ยวตอนนี้เราได้เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันเช้าเลยไหมเฮ้ยเราคนดีเราตัดเลยไหม <laughs> เราตัดไปตอนที่เช้าอีกแล้วไอสัตว์เนี่ยชอบสายตัดไงไอ้เหี้ย เมื่อก่อนไม่ตัดเดี๋ยวนี้พออยากตัดแม่งไม่มีเวลาตัดไอชิบหายแล้วใครมันมาปุ้มปุ้มแถวนี้ฮัลโหล ใครมันมาระเบิดบ้านแถวนี้ครับผม ไม่ดีนะเว้ยมึงอย่าเพิ่งมาระเบิดใครมันใช้ผลระเบิดไอสัตว์ ไม่น่าใช่มันเหมือนผลอะไรผลมังกรเปล่าวะไอสัตว์บุ้มบุ้มเหมือนกัน ปิ้ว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  มึงเห็นใจน้ำแข็งอย่างกูบ้างมึงไม่เห็นใจกูเลยเหรอ โอ้น่าเศร้าอ่ะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตัดมาตอนที่แบบเราแข็งแกร่งเว้ยขมิ้
What? What the fuck?
นี่หลังจากที่กูฟาร์มเวลเป็นเวลานานเว้ยนี่แม่งก็จะเข้าสู่วันที่2แล้ว นี่รอพระจันทร์นี้ตกไปแม่งก็จะวันที่2เฮ้ยดีใจกับกูหน่อยไอ้เหี้ยวันแรกกูยังไม่ได้นับเลย <laughs> อันนี้ถือว่านับเป็นวันที่2แล้วกันนะ นี่หล่อเท่ไหมไอ้สัตว์แม่งนับวันนี้เป็นวันที่2เลยไอ้เหี้ยแล้วนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยเหี้ยมันเปิดศึก เฮ้ยเหี้ยนี่เปิดศึก เขาคงไม่สู้กับกูหรอกเพราะเขารับ quest ตรงนี้เนาะเห็นไหมเขาไม่สู้นี่ เขาคนดีกูรู้ นะไม่กูรู้เขาคนอย่าไปตรงนั้นสิเพื่อนอย่าไปตรงนั้น ตอนนี้เราได้ทำการซื้อโซมาเลยได้ฟาร์มง่ายขึ้นแบบ epic เลยนะไอ้เหี้ย ปิ้ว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  ปิ้วนี่เป็นไงโอ้โหเวล104 ปึ๊บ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  up stack ต่อ ไอสัตว์ อ่ะตอนเช้าแล้วให้มึงดีใจกับกูหน่อยเช้าแล้วเว้ย เดี๋ยวเรารอให้มันขึ้นประมาณนี้มันจะนับว่าแบบอันนี้ยังเรียกว่ารุ่งสางอยู่นี้ขอนับว่า เดี๋ยวรอมันขึ้นด้านบนสุดอะบนกลางๆเอาดีกว่าบนกลางๆเราจะนับว่าเช้าแล้วกันนะ พี่อันนั้นมันนับว่าเที่ยงเปล่าวะ ไม่น่านับว่าเช้านั้นน่าจะนับว่าเที่ยง ulti เหลือนี้จะมาก่อน ulti มาก่อนโอเค ปุ้ม105ต้องฟาร์มตรงนี้อีก15เวลถึงจะไปสู้กับแคปทามได้ นะเอาจริงเราควรเปลี่ยนชื่อเป็น24ชั่วโมงนะเพราะว่ากูรู้สึกเหมือนว่าแม่งไม่เหมือน48ชั่วโมงสักเท่าไหร่นะ คือเราอยู่แค่ตอนเช้าๆเนี่ยมันอยู่แค่ถึงตอนนิดเดียวอ่ะคือเราตัดเว้ยมึงเข้าใจไหมว่าเราตัด ซึ่งการตัดของเราแม่ง epic เว้ยเพราะอะไรเพราะว่ามึงดู การตัดของกูนั้น มันข้ามวันแล้วกูลืม บางช่อนบางโหยบางช่อนอะไรบางท่อนกูจะลืม นะซึ่งเราไม่ก็ไม่เป็นไรเราอินดี้ <laughs> ไอสัตว์คนดูแม่งดูไม่รู้เรื่องช่างแม่งไม่ได้ไอ้เหี้ยนะ โอเคมันเช้าถึงไหนแล้วนี่มันขึ้นมานิดนึงแล้ว อ่ะอีกสัก quest อีกสัก quest เราจะปิดคลิปอีกสัก quest แล้วกันนะ มา ยิงไปปิ้ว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 ตรงนี้มันจะฟาร์มยากมัน อยากสู้ไปตรงนี้เลยอ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเวลเกาะนั้นก่อนไหม มาดูตรงนี้มันฟาร์มยากเกินไปว่ะแต่ได้ตังค์เยอะดีนะ แต่ถ้าเทียบกับตรงที่กูฟาร์มในรหัสหลักเป็นประจำมันได้เยอะกว่า3เท่าด้วย นะไม่ต้องถามว่าตรงไหนแล้วใครขี่เรือมานั่นมันเรือโจรสลัดของกลุ่มหมวกฟางนามว่ามังกี้ดีฟัฟฟี่เหรอไม่ใช่ฟัฟฟี่เขาไม่ได้ขี่เรือแบบนั้น นั่นมันใครกันกูจะยิงยัดหน้าเขาไปหนึ่งนัด ยิงไปเลยนกนางแอ่นกู <laughs> ปิ้ว ชิบหายเสือมาเอ้ยนกก็มา สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับนี่หนึ่งนัดหนึ่ง มี have new food what is new food ไหนผลใหม่คือผลอะไรนั่นมันผลเสือมันไม่ใช่ผลนั่นมันผลเก่าเว้ย ไหนวะบรา นิวฟุตชีต้าฟุตจำลองกันเป็นชีต้า น่าสงสาร ปิ้ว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  เราบอกจะอีก quest เดียวแล้วจะไปไอ้เหี้ยแม่งหลาย quest เลยมึง เฮ้ยปึ้งนี่เป็นไง อะไรวะ I walk อ่านไม่ออกแป๊บนึง Please give me ไรฟุตแปลกๆนะ เราสามารถสุ่มผลได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปสุ่มก่อนปิดคลิปดีกว่าฉลาด เราจะสุ่มให้คนอื่นเว้ยตึงตึง ถ้าได้ผลสีแดงกูจะกินเองแต่ถ้าได้สีอื่นเราจะให้คนอื่นแล้วเฮ้ยเราใจดีจริงๆเฮ้ยต้องแต่เราใจมันดีเว้ยเพราะเราเขามีคนให้ผลน้ำแข็งเรามาเว้ยเราต้องตอบแทนคนอื่นมั่งแบบเราต้องเป็นผู้ให้มั่งเราเป็นผู้รับมาแล้วเว้ย นี่เป็นไงคำคมแม่งบาดใจแบบบาดตูดบาดทุกอย่างไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเกาะต่อไปที่เราต้องไปคือเกาะไหนเอ่ยแป๊บนึงบังให้ไปเพื่อนมึงบังต่อไป180เนาะโอเค ต่อจาก100ตรงนั้น150ก็180เดี๋ยวเราซื้อ สุ่มผลใช้เงินแล้วกันเนาะเราคนดีเราไม่อยากเสียเพชร ปิงโอ้เพื่อนกูยินดีกับมึงด้วย กูยินดีกับมึงด้วยกูให้มึงเลยเพื่อนกูให้มึงเลยผลหนึ่งเป็นไงเพื่อนกูรู้มึงหล่อเท่เรามารวมตัวกันไหม เพื่อนมึงได้ผลอะไรเพื่อน ไม่อยากสุ่มอีกผลอ่ะเอ้ยสุ่มอีก Peace Life Food เฮ้ยเดี๋ยวกูสุ่มให้ไม่ต้องห่วงอีกผลหนึ่ง นี่ผลอะไรวะบาเลียเนี่ยไลท์เหมือนกันแม่งโปร่งแสงไลท์เหมือนกันเลยเอาไป ไลท์ผลไลท์ประโยชน์โนมิไอ้เหี้ย นะมันโปร่งแสงเหมือนกันมันเป็นแสงเว้ยมันโปร่งแสงอันนั้นมันไม่ใช่แสงแต่มันโปร่งแสงเว้ย <laughs> นี่ ไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน XD ขามุ้ย
What? What the fuck?